พวกมึงเคยเอาไปพูดกันบ้างไหม นะคะหรือกรณีของศิโรตม์ศิโรตม์วันนี้ดิฉันถามว่าจะออกมาทำไมเขาไม่อายเหรอ วันนี้ออกมาเอียงข้างอย่าเรียกตัวเองเป็นสื่อค่ะมึงมาเป็นอย่างกูนี่เออไม่ว่าอะไรเลย ดิฉันไม่ได้เคยบอกว่าตัวเองเป็นสื่อ ดิฉันแค่บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นประชาชนคนหนึ่งนะคะที่เป็น voter พรรคเพื่อไทยเลือกเพื่อไทยแล้วยินดีในสิ่งที่เพื่อไทยโดนกระทำหรือ มีการพูดอะไรที่บิดเบือนก็ต้องออกมาพูดค่ะแต่วันนี้ศิโรตม์เรียกตัวเองว่าเป็นสื่อนะคะจีบปากจีบคอพูดไปพูดมาขณะที่เพื่อไทยและองคาพยพเพื่อไทยทุกวันนี้โจมตีก้าวไกลเป็นศัตรูอันดับหนึ่งของรัฐบาล คนในสังคมจำนวนมากกลับเห็นว่าคำพูดในอดีตหรือ digital footprint ของเพื่อไทยต่างหากที่เป็นศัตรูอันดับหนึ่งของรัฐบาลที่สุด ดิฉันก็เลยอยากจะบอกงี้นะคะว่าศิโรตม์ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะไม่รู้ถูกหรือผิดหรอกแต่ศัตรูของเพื่อไทยที่สุดคือมึงนั่นแหละค่ะ เพราะออกมาพูดทุกวัน ตรงไหนคือเพื่อไทยไปโจมตีก้าวไกลเหรอคะ ตรงไหน มีตรงไหน เป็นสื่อภาษาอะไร ถ้าจะเป็นสื่อส้นตีนอย่างนี้จะเรียกตัวเองว่าสื่อค่ะเพราะวันวันหนึ่งมึงอวยอีกคนหนึ่งแล้วมึงก็ด่าอีกคนหนึ่งมึงจะเป็นสื่อไปได้ยังไง นะคะ อย่ามาเรียกตัวเองว่าเป็นสื่อแล้วตอนสมัยก่อนที่อยู่ฝ่ายนี้นะคะก็เชียร์เขาสุดลิ่มทิ่มประตูแล้วก็ด่าฝ่ายตรงกันข้ามวันนี้กลับข้างมาด่าเพื่อไทยเนี่ยเอาเครดิตอะไรมามีอะไรน่าเชื่อถือ นะจุดยืนยังไม่มีเลย นึกจะกลับคำก็กลับคำ นะคะบอกเลยค่ะว่า พูดตรงๆเลยนะคะ รับอย่างหน้าไม่อายไม้ศิโรตม์ว่าอีกหน่อยจะไปใส่เสื้อสีส้ม อยากจะเป็นก็บอกไปเลยค่ะไม่ต้องมาทำเป็นแอคว่ากูเป็นสื่อและเพื่อไทยอย่างนั้นอย่างนี้ ตรงไหนคือเพื่อไทยโจมตีก้าวไกลอยากรู้ นะคะคนในสังคมจำนวนนะขณะที่เพื่อไทยและองคาพยพเพื่อไทยทุกวันนี้ คืออะไรศิโรตม์ กลับกันก็คือขณะที่เพื่อไทยทำงานองคาพยพของพวกมึงเนี่ย ทั้งจะตรวจการบ้านทั้งจะออกมาพูดด่าเขาทุกวันทั้งนั้นที่เขาทำงานงกงก นะเข้าข้างคนที่ไม่ได้มีเขาเรียกอะไรนะไม่ได้มีหน้าที่อ่ะ แต่คนที่เขามีหน้าที่ที่เขาจะต้องทำเนี่ยวันนี้เป็นรัฐบาลมีนายกมีรัฐมนตรีมีกระทรวงมีครม.เนี่ยไม่พูดถึง แต่ไปพูดถึงคนที่นะคะดีแต่พูดสร้างวาทกรรมและมีปัญญาไปทำอะไรได้ก็มึงไม่ได้เป็นรัฐบาลมึงจะทำหาอะไรได้ เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลนี่คือคำตอบว่าทำไมเพื่อไทยต้องเป็นรัฐบาล เพราะเขาต้องการเข้ามาทำอะไรอีกหลายๆอย่างไม่ต้องการคำพูดสวยหรูพูดไปพูดมานะคะแล้วก็โยนไปโยนมาสุดท้ายก็ไม่พ้นวาทกรรมว่าเพื่อไทยเนี่ยไม่ให้ความร่วมมือ นะคะดิฉันบอกได้เลยว่าเขาพูดอย่างนี้มึงอย่ามาเรียกตัวเองว่าเป็นสื่อ นะคะ มึงจะเสือกมึงก็เสือกให้ถูกเรื่องนะคะไอ้การพูดอย่างนี้คำว่าองคาพยพมันหมายถึงพวกเราด้วยหมายถึงประชาชนที่เขาไม่เอาพวกมึง แล้วเขาก็ไปชื่นชมหรือเขาไปเลือกหรือเขาไปอยู่กับเพื่อไทยเนี่ย เขาอยู่ในเขาอยู่ในส่วนที่ถูกไง ก็วันนี้คนที่ไม่ได้มีหน้าที่ไม่ได้มีตำแหน่งไม่ได้มีหาอะไรเลยมาทำหน้าที่จิ้มตรงนั้นจิ้มตรงนี้ว่าจะต้องทำอย่างนั้นจะต้องทำอย่างนี้มึงอยากทำจะตูเสียตูสั่นมึงก็พยายามทำให้ตัวเองเป็นรัฐบาลสิเลือกตั้งครั้งหน้ามึงแลนสไลด์ไปเลยอ่ะกูกูเชียร์อ่ะ จบไม่ต้องพูดมาก นะคะเพื่อไทยไปโจมตีอะไรคุณวันนี้มีแต่เห็นพวกมึงอะโจมตีเขา โดยเฉพาะดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะถึงขนาดออกมาพูดไม่ใช่เหรอว่าถ้าทำได้เนี่ยนะจะไปโกนหัวบวช ดิฉันก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วมึงไม่ต้องไปรอว่าดิจิตอลวอลเล็ตจะสำเร็จหรือไม่หรอก มึงควรจะไปโกนหัวบวชตั้งแต่ที่ตัวเองเนี่ยได้อันดับหนึ่งแล้วไม่มีปัญญาจัดตั้งรัฐบาลแล้วนะไปโกนหัวบวชได้เลย นะคะ พูดมาตรงๆเลยค่ะอีกหน่อยก็จะไปอยู่ร่วมกัน นะจะไปอยู่พรรคเขา คนก็จะได้เข้าใจชัดเจนว่าอ๋อก็ส้มมันก็ต้องด่าแดงอยู่แล้วเออ ไม่ใช่มันแอปอยู่ตรงกลางเนี้ยไม่รู้กลางหาอะไรนะคะด่าเพื่อไทยทุกวันองคาพยพเพื่อไทยทุกวันนี้คืออะไร แล้วโดยเฉพาะอย่างดิฉันเนี่ยคนก็กล่าวหาว่าเป็นนางแบกแบกเพื่อไทยอีพวกนางแบกอีพวกอะไรพวกเนี้ยถามว่า ถ้าพวกกูเป็นนางแบกเพื่อไทยพวกมึงอะแบกที่อะไร เออตอบหน่อย นะดิจิตอลวอลเล็ตก็เหมือนกันโจมตีอยู่นั่นแหละ ประเทศไทยเนี่ยจะต้องชิบหายถ้าทำดิจิตอลวอลเล็ตทั้งที่จริงๆแล้วดิฉันบอกว่าการที่เพื่อไทยทำตรงนี้ก็เพื่อที่จะช่วยกระตุ้นและตอนนี้เสียงค้านหายไปแล้วเพราะอะไร ไอ้พวกที่ออกมาค้านเนี่ยนะคะถ้าสมมุติว่ามันเกิดมีอะไรขึ้นมามันรับผิดชอบไหวไหมกับประชาชนห้าสิบล้านคนที่เขาควรจะได้ประโยชน์อ่ะ ก็บอกแล้วว่าจดชื่อใส่บัญชีหนังหมาไว้เลยใครที่ออกมาค้านเนี่ยนี่คือผลประโยชน์ของประชาชนที่ได้รับ และไม่ต้องมาพูดบอกว่าพวกมึงเนี่ย มีแต่จะอยากได้ไม่ ประเทศชาติจะต้องเป็นหนี้เป็นสินก็มันเป็นหนี้อยู่แล้วแล้วถ้าไม่กระตุ้นขึ้นมามึงจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้ เอากูถามหน่อย ถ้าไม่ทำอย่างนี้เอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้ นะที่รัฐบาลก่อนๆเนี่ยนะคะก็ก่อเอาไว้มันก็เป็นภาระผูกพันมาทุกรัฐบาลนั่นแหละ ตอบหน่อยสิคะว่าถ้าไม่กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเศรษฐกิจมันฟุบยาวไปเนี่ย ใครรับผิดชอบ มันซวยกันทั้งประเทศนะคะถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยคนอย่างเราๆเนี่ยร่างย่าอย่างเราๆไม่ได้รู้สึกอะไรมาก เราแค่มีกินมีใช้ไปวันๆหนึ่งมีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้ลูกไปโรงเรียนเราจบ แต่ระดับชนชั้นกลางหรือระดับชนชั้นสูงนะคะที่เขาเขาทำธุรกิจอะไรพวกนี้ตายห่านะจ๊ะบอกให้เลยเพราะฉะนั้นมาถึงวันนี้พอมันมองกันชัดๆแล้วมันก็เลยไม่ค่อยที่จะอยากค้านเพราะถ้าค้านขึ้นมารับผิดชอบไม่ไหวแล้วค่ะถ้ามันไม่เกิดขึ้นหรือมันมีอันเป็นไปอ่ะ สังเกตไหมนะคะว่าตอนนี้เสียงค้านลดลง กระแสที่ไปทำโพลเนี่ยซึ่งไม่ใช่เป็นพวกเราเลยนะคะ โพลต่างๆเหล่านี้ก็เป็นโพลที่เคยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเราด้วยซ้ำไปที่ไปทำโพลสำรวจประชาชนมาแล้วว่ามีประชาชนที่ต้องการจะได้ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วอะ เพราะอะไรฮะเพราะเขาต้องการ นี่คือทางรอดที่พวกเขาเห็นว่าเออเขาไม่ต้องลงทุนอะไร ทุกวันนี้ฉันบอกว่าใครที่จะทำการค้าหรือจะทำธุรกิจอะไรเนี่ยแบงก์ก็ดอกเบี้ยก็สูง นะคะแล้วแบงก์ก็ไม่ได้ปล่อยคุณง่ายๆเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าไอ้พวกที่ออกมาค้านเนี่ยพอถึงเวลาถ้าสมมติว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย นะคะจะรับผิดชอบได้ยังไง เพราะฉะนั้นการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นแหละค่ะสมควรที่สุดแล้ววันนี้หลายๆฝ่ายออกมาพูดแล้วค่ะ ว่าดิจิตอลวอลเล็ตนั้นสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้คือถ้ารัฐบาลนี้ทำเนี่ย มันก็จะเกิดการใช้ขึ้นมาจริงๆไม่ใช่เอาไปเก็บแจกแล้วบางคนเขาก็อยากจะเอาไปเก็บเอาไปซื้อทองเอาไปอะไรซึ่งไม่เกิดการกระตุ้นไม่เกิดการหมุนเวียนให้เกิด ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต นะคะแล้วก็ยังมีการออกมาให้ความคิดเห็นอีกนะคะว่า อย่างเช่น บรรดาสถาบันการเงินนะคะหรือบรรดา พวกองค์กรอะไรเนี่ยบอกเลยค่ะว่า ดิจิตอลวอลเล็ตจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงแต่พวกนี้ก็มีฟอร์มก็กักเอาไว้อีกว่าแต่มันจะไม่ได้ตามประมาณการ ซึ่งมันต้องไม่ได้ตามประมาณการอยู่แล้วเพราะว่าแต่เดิมเขากำหนดที่ห้าสิบหกล้านคน นะคะเพราะอะไรเพราะเขาต้องการให้เกิดการกระตุ้นซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณห้าหรือสี่เปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี แต่เมื่อมันจะต้องมาปรับก็เนื่องจากการให้ความเห็นหรือกลัวผิดกฎหมายนู่นนี่นะฝ่ายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยนักวิชาการทั้งหลายที่เข้าประชุมกันในวันนั้นเนี่ย เพื่อไทยเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยเราก็ต้องฟังเสียงติติงทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องของการที่ว่าพูดไว้แล้วทำไม่ได้ ถ้าจะทำให้ได้จริงๆนะคะก็ต้องเป็นเผด็จการละค่ะอีพวกที่มันเลือกตั้งทั้งหลายมันเข้าใจไหมที่พูดเนี่ย ทุกคนอยากทำนโยบายตามที่ได้พูดไว้ทั้งนั้นละค่ะแต่เมื่อมันมีเงื่อนไขมันมีนู่นนี่นั่นมาเขาก็ปรับแต่เขาไม่ใช่ไม่ทำ เพราะฉะนั้นหลังๆมาเนี่ยที่มาพูดเพราะอะไรก็ต้องปรับนะคะแล้วมันจะไปได้ห้าถึงสี่เปอร์เซ็นต์ได้ยังไงในเมื่อมันเหลือแค่ห้าสิบล้านคนน่ะคนที่จะมากระตุ้นเนี่ย เพราะว่ามันมีเงื่อนไข เงินฝากเกินห้าแสนรายได้เกินหกเอ่อเจ็ดหมื่นอย่างเงี้ย เมื่อมันเหลือห้าสิบล้านคนมันก็กระตุ้นได้ตามจำนวนของ เงินที่เข้ากระเป๋าประชากรนั่นแหละแต่พวกนี้ก็พูดไม่หมด พอพูดไม่หมดก็เกิดความสับสนแค่นั้นเองค่ะ นะคะแล้วก็มีความพยายามพูดทำนองว่าไม่ได้หรอกไม่มีทางทำได้ ดิฉันบอกว่าถ้าเป็นรัฐบาลแล้วไม่สามารถทำอะไรได้ หรือถ้ามันทำไม่ได้จริงๆก็ไม่ใช่ความผิดของรัฐบาลค่ะ เพราะอะไรเพราะเขาก็จะทำแต่มึงไม่ให้ทำลองคิดดูสิคะว่าตอนสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ต้องการจะทำบริหารจัดการน้ำ รถไฟความเร็วสูงถูกคัดค้านถูกพวกกปปสออกมาเป่านกหวีดคัดค้านบอกว่ากูจะต้องเป็นหนี้นะยันลูกยันหลานกูจะต้องเป็นหนี้ไปห้าสิบปี ตอนนี้เหลือกี่ปีละจ้าที่มึงเป็นหนี้กันเนี่ย และที่ประยุทธ์ทำไว้เนี่ยมึงไม่ต้องใช้หนี้เลยเหรอ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะทำวิธีเดิมกับที่ ทำกับบริหารจัดการน้ำและรถไฟความเร็วสูงแต่ถามว่าณวันนี้ นะคะ พวกเอ่อเขาเรียกอะไรนะพวกตุลาการอะไรทั้งหลายเนี่ย มันก็ผลัดเปลี่ยนกันไปแล้วมันผลัดใบกันไปเยอะแล้ว อาจจะอยากเห็นประเทศชาติเจริญอาจจะรู้ว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้มันฟุบมันยาวแล้วถ้าฟุบยาวใครซวยคะไม่ใช่ประชาชนเหรอไอ้พวกที่มันออกมาค้านเนี่ยดิฉันบอกว่าพอถึงเวลาที่ประเทศเกิดวิกฤตแม่งก็ไม่ได้มารับผิดชอบอะไร นะคะ